ส่วนข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมแหมก็ไม่รู้ว่าทำไมผู้ปกครองท่านนี้ถึงได้หัวร้อนขนาดนี้เหตุเกิดหน้าโรงเรียนเลยนะคะกับนักการภารโรงแถมยังมีน้องๆนักเรียนเนี่ยเห็นเหตุการณ์ด้วยเอาลองดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าในช่วงเวลาตอน
อืม
เลิกเรียน
อืม
กับตอนที่จะไปส่งน้องที่โรงเรียนเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือรถมันจะติด เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คือเหมือนขับรถผู้ปกครองก็ต้องขับรถมาส่งลูกเนาะ
ครับ เออ
แล้วมันจะทำให้รถติดตรงนั้นน่ะเต็มไปหมดเลย
อืม
บางทีมันก็ต้องมีกฎแหละว่าบริเวณเนี้ยห้ามจอด เพราะว่ามันก็จะมีรถคันอื่นที่ต้องสัญจรผ่านไปมาอะไรแบบนี้ด้วยไม่ใช่แค่มาส่งที่น้องๆนักเรียนอย่างเดียว
อืม ครับ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือผู้ปกครองท่านนี้มาจอดครูเวรก็ต้องไปบอกว่าตรงนี้จอดไม่ได้นะครับเพราะว่ารถมันจะติด
อา อ๋อ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาติดกันหมดอะเนาะ
ติดกันหมดเลยคุณอาจจะคิดว่าอุ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวลูกก็รีบลงไปแต่หางแถวเนี่ยมันไปยาวเลยนะทีเนี้ยแล้วทุกคนก็จะทำแบบนี้ไปหมดก็เลยรปภ.บอกไปพูดดีๆนะว่าจอดตรงนี้ไม่ได้
เออ อืม เออ ครับ อืมนี่ๆๆๆๆ อา
แต่ผู้ปกครองเขาไม่พอใจโอ้โหด่ากราดเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่ากล้องภาพมันบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยว่ารถคันนี้มาจอดหน้าโรงเรียนแล้วก็มีการโต้เถียงกันครูเนี่ยขอให้เลื่อนรถออกไปเขาก็เลื่อนนะไปจอดฝั่งตรงข้ามแต่ยังไม่ไปนะ
ครับ อา อา ครับ
เดินมาแล้วมาทะเลาะกับภารโรงนี่แหละมาทะเลาะกับรปภ.
มีช็อตแบบผลักอกนะ
ใช่
แล้วก็แบบเออหาเรื่องเหมือนจะต่อยกันนะครับ
เนี่ยหัวร้อนขนาดนั้นคุณคืรูก็เลยต้องพยายามมาแยกทั้งสองฝ่ายออกนะคะว่าอย่าทะเลาะกันตรงนี้อย่าทะเลาะกันตรงนี้เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหน้าโรงเรียนเลยค่ะ
อ ม ครับ เออ เออ
โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกถนนกลางเมืองตำบลในเมืองจังหวัดขอนแก่นหูถ้านี่เป็นลูกของผู้ปกครองที่มาส่งอ่ะ
อา
เขินเลยนะ
ครับ
จะพอเพื่อนเห็นว่าแบบว่า
อืม
พ่อเราแม่เราไปตีกับรปภ.อ่ะ
อืม อืม อืม
อย่าทำแบบนี้เลยค่ะผู้ปกครองเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆนักเรียนดีกว่าทุกอย่างมันต้องมีกฎกติกาของสังคม
ครับ
ในเมื่อตรงนี้จอดไม่ได้เราก็ต้องไปที่อื่น
อืม
หรืออาจจะต้องไปแบบไปจอดข้างหน้าไกลๆหน่อยแล้วลูกเดินเอาหน่อยแล้วกันนะ
เออ
มันเป็นกฎของโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะซึ่งทีมข่าวเขาก็ลงพื้นที่ไปที่หน้าโรงเรียนเลยก็อย่างที่เห็นน่ะมันมีแผงกั้นอยู่นะ
ครับ
ว่ามันจอดไม่ได้จริงๆแล้วก็มีข้อความด้วยว่าห้ามจอดตลอดแนวจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้
อา อื
เพราะคุณมาส่งลูกคุณต้องเห็นคุณต้องรู้อยู่แล้วแหละ
ม ครับ
และวันที่เกิดเนี่ยนักการภารโรงเขาบอกมันเป็นช่วงเวลาเลิกเรียนพอดี
อาตอนเย็นเนี่ย 4โมง16เอ๊ย4โมง26
โอ้โห 26 เวลานี้แหละคือเวลารถติดเลยโดยเฉพาะถ้าเส้นนั้นนะมีโรงเรียนแล้วกำลังจะเลิกเรียนเนี่ยนะคะ
อืม โอ้ ครับ ครับ
แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนักเรียนเนี่ยข้ามถนนแล้วก็เห็นผู้ปกครองท่านนี้อารมณ์ร้อนมาก่อนเลยคือเดินมาปุ๊บเหมือนเฉียดเขาด้วยแล้วก็พูดคำที่ไม่ดีออกมาน่ะ
เออ อืม
แล้วก็เหมือนเริ่มมีปากเสียงกันแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพว่าผลักกันไปผลักกันมาโต้เถียงมีคารมกันนะคะจนคุณครูเนี่ยต้องมาช่วยแยกอ่ะลองฟังเสียงเขาเล่าอีกทีนึงค่ะ
ด่าคำว่าอะไรพี่
โอ้หยาบเลยครับ แบบ อะไรเนี่ยนะด่าขึ้นเสียงดังเลยครับเพราะแถวนั้นไม่มีใครครับเดินเฉียดผมก็ด่าขึ้นนะ
มันไม่เหมือนจะด่าลูกเนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ด่าลูกถ้าด่าลูกก็ต้องบ้านในรถก็ได้หรือคุณก็พูดเบาๆคุณไม่ต้องตะโกนก็ได้ขนาดลุงขายลูกชิ้นอยู่ตรงนู้นแกก็น่าจะได้ยิน
ทำแบบนี้ก็ไม่ถูกนะอย่างที่บอกขอย้ำอีกทีละกันว่าเป็นตัวอย่างให้น้องๆนักเรียนดีกว่านะคะแล้วก็คนที่เห็นคลิปนี้เนี่ย
อืม ครับ ฮะ อืมอืม ครับ
เขาก็ใส่กันว่า save รปภ.
เออ
ก็คืออยู่ฝั่งรปภ.กันหมดเลย
เพราะผมจำได้ว่าตอนวันที่มันมีเรื่องเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยออกแถลงเลยนะเป็นโพสต์เลยว่ารปภ.เนี่ยทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการดูแลการจราจรอำนวยความสะดวกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะช่วย save รปภ.กันด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีการชื่นชมทางผู้อำนวยการนะครับที่ออกมาปกป้องบุคลากร
ถูกต้อง
นะของโรงเรียนนะครับปกติคุณปุ๊กไปรับลูกที่โรงเรียนบ่อยไหม
ทุกวัน
ทุกวัน
ส่งและรับ
ทุกวันก็คือลูกเนี่ยมารับคุณปุ๊ก
ดิฉันเนี่ยไปส่งลูก
<laughs> ลูก
เสร็จแล้วก็มาทำงานทำงานเสร็จแล้วก็ไปรับลูกค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อผมแกล้งอำเล่นไงคือลูกเนี่ยต้องขับรถมารับคุณปุ๊ก
<laughs> ที่ทำงานนะ
ลูกเนี่ยขับรถมาจากพระรามสองเพื่อจะมารับแม่
มาที่หมอชิด โอ
ไม่ใช่หร้อกนะครับ
ยแม่นี่แหละค่ะขับไปรับแต่เนี่ยแหละแต่ละโรงเรียนเขาก็จะมีกฎกติกาเพื่อที่ให้สังคมภายในโรงเรียนเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้
อืม อืม ใช่ อืม เพราะว่าโรงเรียนนี่มันอยู่ในชุมชนคุณเห็นไหมเนี่ยเขาต้องขึ้นเป็นแถลงอย่างนี้เลยนะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ค่ะ อืม ก็คือถ้า
ว่า รปภ.ของเราเนี่ยก็มีจำนวนไม่ได้มากแต่ละคนก็งานหนักอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
ช่วยกันแบบว่าอย่าไปสร้างความนะลำบากสร้างเงื่อนไขในการทำงานที่แบบมันไม่ดีอ่ะ
ถูกต้อง
ทุกคนก็รีบเหมือนกันหมดอ่ะ
อืม
นะครับอ่ะฝากกันเอาไว้ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ